ต่อมานะครับเราจะมาดูนะครับ การเขียนโปรแกรม XML เพื่อให้รันโมดูลนะครับ ผมจะเรียกว่า Visual Basic ว่าโมดูลนะ ให้เราไปที่สร้างนะครับ จากนั้นนะครับ ให้มาที่ Macro drop down ไปที่โมดูลนะครับ ก็ลองเช็คดู reference นะครับว่า เราเอามาครบหรือเปล่าพวก control อะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามาครบแล้วก็ เราก็มาสร้างฟังก์ชันของเรานะครับ ฟังก์ชันของเราที่จะสร้างในที่นี้ก็คือ do ribbon ครับ control as i ribbon ปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการ ใส่นะครับข้อความต้อนรับไป msg box sg นะครับนี้ก็ได้นะครับ อีกละ VA นะครับ ส่วนนี้นะครับเราจะให้ นะครับ ในส่วนนี้เราจะเขียน VB information นะฮะ ถ้าอยากจะบวก yes หรือ no ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ title นี้ เขียนว่านะครับ ชื่อตัวเองใส่เป็นเครดิตนะ ต้อนรับดีกว่า นะฮะ ลองแบบง่ายๆก่อนนะครับ เมื่อเราสร้างโมดูลส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ โมดูลชื่อว่าโมดูลไหม แต่เราจะเขียนว่า callback นะ callback underscore นะครับหนึ่ง จากนั้นกดตกลงครับ ตรงนี้ดูริบบอนตรงนี้เราต้องจำไว้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำเอาไปสร้าง on action นั่นเอง ในการ สั่ง XML ให้ on action ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วนะครับ เราก็แค่ใส่ชื่อ ของฟังก์ชันของเราเข้าไปนั่นเองครับ ในที่นี้ก็คือ do ribbon Ribbon หรือเปล่าเพื่อความแน่ใจเราก็ไปดูนะ ดู ribbon เราไม่ต้องไปจุดหรือว่าไปอ้างชื่ออะไรทั้งสิ้นเราอ้างชื่อแค่ชื่อเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แล้ว ในที่นี้นะครับ เรามาลองดูว่า มันจะรันได้ไหมโมดูลตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เรายังไม่ก๊อปโค้ดเข้ามานะครับ ก๊อปโค้ดเข้ามา ปิดฟอร์มตรงนี้ไปก่อนนะครับ เปิดตารางเข้ามา Ctrl V นะครับหลังจากนั้นกด Save ออกไป ปิดฐานข้อมูล จากนั้นให้เปิดฐานข้อมูลมาใหม่ ลองรันดูนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต้องไปดูในตารางว่า มัน Copy มาหมดไหม เรายังไม่เปลี่ยนเลย เราเปลี่ยนชื่อ ในส่วนนี้เรายังให้มันรันมาโครอยู่นะให้มาแก้เป็น do ribbon ครับ แล้วก็ลองรัน ก็ก๊อปไปใหม่นะครับ หรือจะพิมพ์ใน Excel เลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นคำง่ายๆแต่ในที่ให้ก๊อปเข้าไปดีกว่า ไป ลองรันดูครับ ในส่วนนี้นะครับก็ จะทำการรันนะครับ โปรแกรมก็จะทำการรันนะครับ ในส่วนของ callback 1 มาแล้วนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเขียนโปรแกรม VBA นะครับ นี่คือลักษณะของการ ใช้ on action ในการรัน macro กับการรันโมดูลหรือ Visual Basic นั่นเองนะครับ ก็จะมีการอ้างที่แตกต่างกันนะครับ แต่ในของ Visual Basic เราต้องมาสร้างโมดูลต่างหากนะครับ เพื่อจะทำการรัน ในส่วนของ macro ก็เหมือนกัน ในการอ้างชื่อก็ จะอ้างไม่เหมือนกัน ในส่วนของ macro จะอ้างทั้งชื่อ macro ที่อยู่ภายนอก แล้วก็ชื่อ macro ที่อยู่ภายใน แต่ส่วนของ Visual Basic จะอ้างโมดูลเฉพาะที่อยู่ อ้างฟังก์ชันเฉพาะที่อยู่ภายในเท่านั้นนะครับ ก็ ในที่นี้นะครับ เพื่อความชัดเจนมากขึ้น เราก็จะ สั่งให้โปรแกรมนะครับ ในส่วนของ callback 1 ให้เปิดฟอร์ม1 ก็เปิด มาที่โมดูลนะ callback 1 do cmd ครับ ฟอร์มชื่อ frm1 ตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็เซฟปิดลงไป ก็ลองรันใหม่นะครับ ก็จะทำการเปิดฟอร์ม เปิดฟอร์ม ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องปิดฐานข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าคุณแก้อะไรที่อยู่ในมาโครกับโมดูลแล้วเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องปิดฐานข้อมูลนะครับ คุณก็สามารถรันได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับ นี่คือการรัน โมดูลนะครับ ตอนหน้านะครับ ตอนหน้ามีอะไรอีกไหม ตอนหน้ามีอะไรอีก เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาสอนเรื่องการสวิตช์ครับ ในการดึงเอาเครื่องมือพื้นฐานมาใช้ในแท็บ ที่เรากำหนดไว้ในแท็บ1กับแท็บ2เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเรามาดูน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียนให้เปลืองตังค์นะครับ ตังค์เรียนเขียน Visual Basic ดีกว่านะครับ เขียน Access อย่าไปเรียนมันเลยซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะครับในการดึง ฐานเครื่องมือที่อยู่ใน Visual ที่อยู่ใน Access เข้ามาแสดงในแท็บ ต่างๆที่เรากำหนดไว้นะครับ